ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้และการแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็กลับมาพบกับผมดลธนทัศน์แร่ทองนะครับ วันนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นพิธีกรนะครับ ผมเองเคยทำหน้าที่เป็นพิธีกรเกี่ยวกับแวดวงราชการนะครับ ก็นานหลายปีพอที่จะมีประสบการณ์ในการแบ่งปันนะครับ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ หลายท่านคอมเมนต์แล้วก็สอบถามนะครับมานะครับว่าคำว่าพิธีกรนั้นนะครับ พิธีกรในการดำเนินการทำพิธีกรนั้นจำเป็นจะต้องเชิญท่านประธานทางไมโครโฟนผ่านเครื่องขยายเสียงไหมนะครับ แนววิธีปฏิบัตินะครับ ก็เท่าที่ปฏิบัติมาแล้วก็เท่าที่ได้เห็นประสบการณ์จากการทำงานมานะครับ จริงๆแล้วนะครับ การเชิญประธานทางเครื่องขยายเสียงนั้นมีวิธีปฏิบัติอยู่ 3 ประการนะครับ 3 ประการ ประการแรกก็คือ จะใช้ในลักษณะของการที่พิธีการสำคัญมากๆ นี่คือจะไม่ประกาศเชิญท่านประธานนะครับ แต่จะต้องมีการเตรียมการซักซ้อมกันเป็นอย่างดีนะครับ ต้องมีการเตรียมพร้อมกันเป็นอย่างดี ซักซ้อมก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับลำดับต่อมาก็คือในเรื่องของการเชิญท่านประธานผ่านวิธีการบรรยาย เช่นเราจะเชิญว่าบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วท่านประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย อันนี้ก็คือพิธีการสำคัญรองลงมานะครับรองลงมาแล้วก็แล้วแต่อุปนิสัยของประธานในพิธีว่าจะให้เชิญทางไมโครโฟนหรือเครื่องขยายเสียงไหมนะครับ อันนี้ก็แนวปฏิบัติข้อที่2นะครับ อันที่3ต่อมาก็คือเราต้องเชิญนะครับ แนวปฏิบัติที่3คือต้องเชิญท่านประธานผ่านไมโครโฟน ผ่านเครื่องขยายเสียงนะครับ เช่นเราเชิญท่านประธานในพิธีก็จะประมาณว่าบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ก็จะประมาณนี้ สรุปแล้วมีอยู่แนว3แนวปฏิบัตินะครับ ก็คือ 1 ถ้าพิธีการสำคัญมากๆ เราจะไม่เชิญท่านประธาน แต่จะต้องมีการซักซ้อมกันเป็นอย่างดีครับ ลำดับที่2พิธีการสำคัญรองลงมาก็คือจะเชิญท่านประธานในลักษณะของการ แบบบรรยายนะครับ เช่นบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วท่านประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธี จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย ก็จะเป็นลักษณะของการบรรยายจะไม่เชิญนะครับก็จะประมาณนี้อันที่3ก็คืออันต่อมาก็คือในเรื่องของการ ที่จะต้องเชิญแบบลักษณะทั่วไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีประกอบพิธีจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับก็จะประมาณนี้นะครับ มีอยู่3แนวปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเชิญประธาน ประกอบพิธี นะครับ1 2 3ก็พิธีกรครับจะต้อง เรียนรู้ครับศึกษาแล้วก็เรื่องราวของการ พิธีการ นะครับ ในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรให้มีความเป็นมืออาชีพ และมีความก้าวหน้า สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับขึ้นอยู่กับการฝึกฝน นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่แนวปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นเจ้าพิธีที่มีหลักการ นะครับเป็นมืออาชีพ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติในการติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ผมดลธนทัศน์แร่ทอง สุขกายสบายใจ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ